หลายคนยังไม่เคยเห็นหรือได้สัมผัสรถเบนซ์หลายรุ่นที่ขนมาให้ชมในงานนี้ BENZ PHUKET Star Gallery เขานำรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆมาให้ชมในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ มีให้ทดลองขับด้วยนะครับ อย่างคันนี้ G-Class ออปชั่นจัดเต็มราคาเกือบ ยี่สิบ ล้านบาท มีอยู่ไม่กี่คันในประเทศนะครับ เปิดตัวรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวล่าสุด และรุ่นใหม่อีกหลายรุ่น กับข้อเสนอพิเศษแบบเดียวกับ Motor Expo งานนี้จัดขึ้นที่ Central Phuket Floresta Convention Hall ชั้น สอง ถือเป็นการรวมรถเบนซ์มาให้ชมมากที่สุดครั้งหนึ่งในภูเก็ตเลย น้องๆพนักงานน่ารักพร้อมให้ข้อมูล มีกาแฟสดให้ชิมระหว่างชมงานด้วย มาดูคันแรกเลย รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์รุ่นใหม่ล่าสุดแบบ เอส ยู วี ห้า ที่นั่ง เป็นรถ อี วี ของเบนซ์ที่ราคาจับต้องได้ ชื่อรุ่น อี คิว บี สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Line ภายในทันสมัยหน้าจอแบบทัชสกรีน ควบคุมฟังก์ชันทั้งหมดผ่านระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ วิ่งได้ไกล สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง คันต่อมาเป็นรถไฟฟ้าตัวท็อป อี คิว เอส ห้าร้อย โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Premium สัมผัสที่มือจับก็เด้งออกมาเอง ภายในสุดล้ำหน้าจอกลางใหญ่มาก ควบคุมทุกฟังก์ชันจากตรงนี้ได้เลย น้องๆพนักงานมาอธิบายอย่างใกล้ชิด ที่หน้าจอจะแสดงผลระยะทางที่ขับได้ และจำนวนแบตเตอรี่ที่เหลือ ไฟ Ambient Light ปรับสีเองได้ด้วย มีระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า หน้าจอด้านหลังสามารถควบคุม ฟังก์ชันและการตั้งค่าต่างๆ ทันสมัยมากๆเลยครับ อีกคันเป็นรถ Plug-in Hybrid แบบ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งคันนี้รุ่น จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Dynamic ตอนเราปลดล็อกจะมีไฟรูปดาว หน้าจอกลางขนาดใหญ่เป็นระบบสัมผัส มีซันรูฟและม่านไฟฟ้า เปิดปิดได้เพียงสัมผัสข้างบน มี kick sensor ที่กระโปรงหลัง หรือจะกดปุ่มลงก็ได้นะครับ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์พื้นที่ด้านหลังเก็บของได้เยอะเลย เรามาทดลองขับกันเลย เราเลือกรถยนต์ไฟฟ้าตัวท็อป อี คิว เอส ห้าร้อย เลือกโหมดการขับได้ถึง สี่ แบบ มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา น้องๆจะให้ข้อมูลตลอดการขับเลย ถ้าพลาดงานนี้พบกันอีกทีเดือนหน้า ในงาน BENZ Phuket Star Expo ห้าถึงสิบ ธันวาคมนี้